มึงพูดถูกเรียกว่าไม่ให้เขายิง ไม่ผิดแม้แต่นิด
มึงบอกว่า scope ดีใช่ไหม
อ่า ก็โอเคนะ แต่ปัญหาก็คือ มันเปลี่ยนอันนั้นไม่ได้ มันได้แค่โหมดเดียวคือ 3.5 เออ
ระยะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ยกูจะเท่าได้ก็ติดถึงที่อ่ะ
เออ tactical flow grip ใส่ดีไหมวะ มันบวก control ใส่ดีไหมว่า บวก control กับ mobility อ่ะใส่แล้วกัน กูต้องการ control อยู่ดี I need control โอ้โห อือหือ
สไนมีกระบอกไหนเจ็บๆบ้างไหมเนี่ยที่ไม่ใช่ M82
sniper ไม่รู้สิ
แต่ที่ไม่ใช่ M82
อันนั้นกูไม่รู้แล้วที่ไม่ใช่ M82 อะ
ปืนคมชัด
คุมชับระดับ
ศูนย์
Full HD
0.50 ไฟเดต่ำที่ต่ำ damage เพิ่มขึ้น
ปกติ ไปกดเริ่มเลย แท็ก
ช้อปปิ้งอยู่
อ่ะชอบเลยไปชอบเลย เด็กกูรอ
อัก ไม่ได้การชอบปืนเนี่ย ใครอยากเล่นกับปืนโง่ๆพวกนั้น
ไม่อยากขนาดนั้นเชียว
มันเขียนว่า Black Ops อะ
<laughs> สัตว์เขียนว่าแฮกออฟไม่เล่นครับ
ไม่เล่น
We lost control
มันก็ Warzone อัปเดตมาแล้ว ปืนจาก Call of Duty Vanguard
อะไร กูว่ามา แล้วก็น่าจะมาเพราะแมปใหม่ด้วย
งั้นเหรอ
กูว่ามาพร้อมกับแมปใหม่ โหมดใหม่ ทุกอย่างใหม่
ใหม่กลายเป็นสงครามโลกที่โดนได้
ใช่
Battlefield ภาค 5
เป็นผู้พักห้าเหี้ยไม่มีใครเล่นเกมล้างไอ้สัตว์
เกมล้างหมดที่ร้างหมด Firestorm
ถึงแม้มันจะเล่นค่อนข้างสนุกก็เถอะ แต่มันมีคนเล่นไง
แอนิเมชันใส่เกราะที่สุดยอดเลย
เออ
ใส่เกราะ ชอบอ่ะ ชอบแอนิเมชันใส่เกราะ
เจอห้องที ได้เวลาโดดลงไปตายกันแล้ว ทำไมเงินในเกมต้องเป็นแบงค์2,000วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แบงค์ร้อยไม่มี มีแบงค์2,000ครับ คือปลดล่มไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ไหนขอลองดูดิที่นายใช้น่ะ เห็นเป็นตัวแดงๆเหรอ
อืม
โอ้
เป็นไงบ้าง
มันเป็นจังซี่ดิ ดาดาบีไว้คือโดน โอ้มันเป็นจังซี่เฮีย
หลังเข้าอีก ทั้งหลังทั้งหน้ามาทุกทิศ
มันจะอ้วกเลยจะโขบเลย
แต่ตอนยิงอ่ะตอนยิงแม่งโอ้โหแสงปืนแม่งโคตรเหี้ยอะไรบังยิบหาย
ต้องใส่กิบแสงมา
อืม ไม่ได้ใส่มา โอ้ยเหี้ยหมดเวลาละ
ไม่ใส่กิบแสงมา
ถึงเวลาเอาจริงแล้วแท็กตาแน่แหละเราจะเดินเล่น
เอาจริง เอาจริงเลยของมันที่เดินเล่น
เฮ้ยไม่มีพี่เซียน
หมู่3คนที่มากันแค่2คน
ใช่
หัวลำเดียว ที่มากันเป็นร้อย
โคตรเหี้ย เห็นมาฮอตั้งหลายลำโดดลงลำเดียว
เดียวมากันเป็นร้อย
จำซิมเพิล
นี่ไง ลงไหนดิ
เอาที่เดือดๆอะ
airport
airport เอาดิมาลงเลย
คนน่าจะเยอะอยู่แหละ
ต้องเยอะอยู่เลยวะนานไงเฮียต่อหน้าต่อตากูเลย
เพียบเลยใช่ไหม
โหเยอะ กูบอกเลยว่าเยอะ แต่เราหมดนี้เกิดมาพร้อมปืนวะ
ใช่มันต้องฟาร์ม ทำอย่างเดียว
แท็กมีกระสุนไหม
มัน ไม่
วางหน่อย
เอาตอนนี้เอา ไอ้ ฟิวเขาเรียกว่าฟิวนะ
อะไร
แล้วฟิวอัปเกรดมาเป็นอะไร
ไอ้ตีนผี
TP
มันวิ่งเร็วดี
เฮ้ย ทีนี้มัน
อะไรอุ๊ยเหี้ยตกใจหมดเลย
นึกว่า night vision แล้วเนี่ยมันไม่ได้เขียนเป็นนอกซ้ายแต่มันเห็น
อืม
NVG ดิ
มีปะวะไม่มีไม่มีโอเคไปต่อ
แต่ไอหอ communication นั่นมัน ไม่ชอบมีคนนะหอ
ขนาดเชียว
ไอหอเวนั่นน่ะ
เออว่ะลองไปดูไหมเฮ้ยแต่มันมีทางขึ้นทางลงแค่ทางเดียวดิ
ใช่มีโอกาสโดนดักเคมอสูง
เปิดไม่ได้เฮีย เฮ้ยเสียงตีนปะวะ ไม่เสียงตีนกูเองนี่หว่า
ขอเรียกเสียงเกมนึงว่าวันเบาไว้ รอบนี้ดังมากเลย เร่งทีหูจะแตกเลย
โอ้ยเฮียลิงทีหูจะแตก เฮ้ยเกราะ ไอ้ให้เอาเกราะไป
โดนใคร โดนเพื่อน
ฮะโดนไหน
ฮันเต็ด
ไหนวะปิดแม่งกูเป็นคนมีมารยาท
มันอยู่ใกล้เราพอสมควรนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากด้วย กลาง เฮ้ยแผนที่ แดงๆ ด้านบนนี้เหรอ
ด้านบนมั้ง
น่าจะเหนือหัวเรา มันมาละ
กองเกาะแท็ก
เอามาหลบมุมนี้ก่อน มันมาถึงแล้วมันมาฆ่าเราแล้ว
มึงรู้ด้วยเหรอวะกูยังไม่เห็นห่าเลย
รู้ดิฮันเต็ดทางด้านซ้ายอ่ะมึงเห็นทรีตไหม
เออว่ะ
สุดหลอดเลย
แล้วทำไมต้องเป็นชื่อกูวะ
ไม่รู้ เฮ้ยเอาไปแล้ว
เอาไปละอายโง่เว้ย
ไม่อยู่แล้วเหรอ เยอะละเยอะละ
เยอะละ เฮ้ยปิดประตูเพื่อความมีมารยาท ปิด อีกบานหนึ่ง ทำไมเสียงเพลงแม่งบิ้วจังวะ ขึ้นชั้นบนไหมแฮก
เพลงมันบิ้วยังไงวะ
ไม่รู้อะตอนนี้เสียงเพลงซาวเสียงเพลงกูบิ้วมากเลย กระจกไม่แตกด้วยเหี้ย
ด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้า
บนหัวเนี่ยเสียงชัดมากเลย
ใช่โคตรชัดฟูคมชัดระดับ HD เอาตีนผีดีกว่า
เห็นไหม
ไม่มีเหี้ยเฮ้ยทางไหนทางขึ้นเจอละ นี่ทางขึ้นอยู่นี่
เฮ้ยมันไปแล้ววะ
ขีดเดียวอะไรเหี้ย นี่อะไร
ไม่อยู่แล้วเหรอ
บาวตี้
เอาคืนวะ
เอาคืนไอ้สัตว์มานี่ไหนวะโหไกล ไกล ไกลแต่ไม่ไกลมากขนาดนั้น
เฮ้ย
นิวกันอีกไอ้เหี้ย
ไอมี soldier incoming
ไหนวะ ไม่มีหายเลย
ทุบกระจกออกดิเดี๋ยวหนีไม่ได้
ทุบให้หมดเลย
เออ โอ้ UAV
โอ้อยู่มองไม่เห็นกูหรอกกูไม่มีปัญหา
ไอ้ผี ไม่มีเลยวะ
ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีโอเคขอบคุณมาก ไปราคาหัวกัน เวลามันก็จะหมดละ
ไม่จู่ๆก็มารับ Bounty Hunter ปับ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 นะ
โคตรเชี่ยเลยใช้ perk แม่ง
Perk มึงไม่ได้ช่วยให้ Bounty Hunter หายไป
ไม่กลัวนั้น กูวิ่งไว มันทำให้กูวิ่งไวขึ้น
ให้ contact bonus 20-40% วะถ้าโดนอีกรอบหนึ่ง
น่าไงใกล้ๆเลย bounty
UAV อยู่บนหัวแล้ว
กูไม่สนใจหรอก UAV อ่ะ มีคนข้างหน้า ด้านขวาใช่ไหมตะกี้มึงเห็น เฮ้ยตัง ฮึบ
เล็ง
ไม่มีโนนนอน เฮ้ย วงฮันแม่งย้ายวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ปูด
ไอ้สัตว์ปูดมาแต่ไกลเลย
สองลำเพราะว่ามันเห็นเราแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม bounty อยู่บนตรงนี้เลยเนี่ย
Heartbeat sensor เวลมีแบบวะ
ไม่มีวะ ระเบิดสแกนดิระเบิดสแกนดิเทค
เบอร์สแกนเหรอ
เดี๋ยวกูสแกนแป๊บ ไม่มีใครดักตรงนี้ไปขึ้นได้
มันอยู่ด้านล่าง โอ้โห มันหัวนี่หว่า
บนหัว ดาว
หยอดลงมา
แป๊บโอเค kill confirm แล้ว bounty สำเร็จ
โอ้ เชียเอ้ยถ้ามึงไม่ลงรูวะ มาแล้ว อะไรกัน เราเสียเงินมากกว่าที่เราได้เงินอีก
เอาไอ้เชี่ยไม่ไอ้ตัวด้านล่างไม่ได้ฆ่า โอ้เสียตังค์ชิบหาย
เสียเงินมากกว่าได้เงินอีก
เออ เราตายตรงไหนเราตายกันตรงนู้น เราเกิด
ครับ
ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เกิ ดดาวทาวอะ ไม่ใช่เราเกิดฮอปพิสตอล
ฮอปปิสโต
พิสตอลนั่นมันปืนพก
เหี้ย มีอะไรไหมเอ่ยไม่มีโอ้ยเหี้ยแสงไฟโคตรแยงตาเลย มึงลองส่องไฟวะแท็ก
ไม่ฮะ
เนี่ยมึงจะเห็นถึงความร้อนจากไฟเว้ย เห็นไฟกระพริบกระพริบบนโรงพยาบาลไหมฮะมึงลองส่องอะ
ร้อนเหรอ
เนี่ยมึงดูตรงนั้นดิเนี่ยไอ้ไฟตรงนั้นที่กระพริบเป็นสีแดงๆอะตรงนั้นอะ
อย่าแสบสัตว์ คนมันอยู่ไหนวะ
แล้วคนมาอยู่ไหนกันหมดวะ อยู่ไหนวะ นั่นอะไร นั่นอะไรเถอะ น่ากูเห็นเป็นร้อนๆตรงนั้นอะ
นี่มันคนเหรอ
นะตรงนั้นอะเห็นเป็นร้อนๆมอไซค์เหี้ย นั่นก็รถใหญ่อีกอะ
อ่ะ อันนั้นฮอ
นั่นอะไร นั่นคืออะไรกูเห็นเป็นร้อนๆนะ กดมาร์กไม่ได้ด้วยเหี้ยไกลเกิน
เอาวะ นั่นฮอนะด้านบน
เห็น รถตรงนู้นรถ ตรงนู้นอะไร มาร์กไม่ได้ไกลเกิน
นี่เสียอะไร
ไม่รู้
มีคนเปิดไมค์ในนี้เหรอ
น่าจะใช่มั้ง ขึ้นหอไหม
ไม่ว่า เลตเติ้ลเบิร์ดซะด้วยอุ้ย
อ้าวเหี้ย
กระแทกแรงไปหน่อย
กระแทกแรงไปหน่อย มานี่มานี่
ฉันสบายดี ฉันสบายดีฉันแค่พักผ่อนนะ
โอ้พักผ่อนแบบรุนแรงได้เหี้ย อ่ะของภาคไหนเนี่ย
โอเคชัดเจนเลยแบ็กออฟ
ไป
ไป
ไปเลย ฉันเชื่อว่านายทำได้แท็ก
ไปขึ้น ไปตรงไหนดี
ไม่เห็นเจอคนเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวคน
โดนแล้วไป เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน โอ้เชียละ แอร์ไตร
จะสไตล์ลง
ไอ้เหี้ยตาในขโมยตึกนี่วะ
เอ้ย ทำไมกูต้องกระแทกแรงด้วยวะ ลงไปลงไปลงไป มีคนนึงก็ที่เนี้ย
รู้
มีใครกูเกิดดาวเทา สไตล์มันตึกใหญ่ครับมั้ย
เอาโดนเว้ย โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมันมีเกาะเต็มกูไม่มีเกาะ โอ้เสีย 40,000 เอ้าไอ้นี่อะไรเนี่ย
มีตัวนึงโดดลงมาหากู
เอาเลย เรามาฟาร์มเวลปืนเราอย่าไปจริงจังอะไรมากับมัน
ฮ่าคนถือโล่มันจะโดนทุบตาย
ไหนวะ
ตายหาไปแล้ว คนถือโล่ไม่จะต้องโดนทุบตายเว้ย
เวนมาแล้วโหนดมาเวล อุ้ย
กูว่าสคบตัวจากความร้อนที่ถอดออกปะ
แล้วแต่
ไม่ค่อยมีประโยชน์
ก็รู้สึกโอเคกับมันแล้วนะ
โอ้ยคือกู แล้วกูจะใช้สโคปไม่มียูพี
บายกูกำลังขึ้นไปหา ขึ้นมาละ
Enemy soldier incoming.
มันมี soldier incoming เจอละไอสัตว์ลงตรงนี้นี่เองมึงอะ เห็นนะจ้าลงตรงไหนเห็นนะจ้า เห็นนะจ้าลงตรงไหนนะ
นี่ไงนั่นไง เดี๋ยว โอ้
ไอเชี่ยมันจะเอามีดมาปาดกูเหรอ
เฮ้ยสวัสดี ขอปั้นหน่อยไอ้ที่นี่มันตัวเดิมนี่หว่า
เอาดิ ไอสัตว์มันจะเอามีดไล่แทงกูอะ
มันตัวเดิมเลยเว้ยไอ้ตัวที่กูฆ่าไปตอนที่แล้ว
เอาโดนแตกโดนแตก
Locate and secure cash.
เนี่ยไอ้นักว่ายน้ำ
Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and recover the cash.
โอ้ย 1.5 คูณ 1.5 แคส เฮ้ยฮอมาดิดิ ไม่ถึงไอสัตว์
ลองแต่ตรงนู้นเลย วิ่งเอง ดากุนอฟ ดากุนอฟ ดากุนอฟมาละมาละดากุนอฟ ดากุนอฟ
แท็กเอาโยนกล่องกระสุนดิ
ไม่มีว่ะ
โอ้ ลงแรงไปหน่อย
อ๋อลงแรง ทำไมแต่หลังวันนี้ลงแรงกันจังวะแต่ละคน
เออไม่รู้ดิ แต่คุณโอ๊บมาดินะมันกำลังบินหนี
ยิง ดากุนอฟ
เหี้ย
ดากุนอฟ ดากุนอฟมันไม่มา
โอ้ย โอ้แฟดอย่างงี้คน
ไม่ใช่แฟดสตัน นั่นไงนั่นน่ะ
เห็นละ
ไอ้โล่ตัวเดิมนี่หว่า ไอ้หานี่อีกแล้ว
อีกมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งใช่ปะ
ว่ามันมีเพื่อนมาว่ามันเกิดอยู่ด้านล่างมงกุฎเห็นมงกุฎไหม
เห็น ได้เวลา
โอ้ย ลงแรงไป อะไรวะลงไม่กลางอ่ะมันเข้าตึกไปแล้ว อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
ไหนวะ
นั่นแหละ
กอเกือบแตก
วิ่งเข้าไปซ้ำมาเลยแล้วชุบกู หรือจะชุบก็ได้แล้วแต่ มันจะมาแล้ว เลยเอาวะ มาดิพวกกูมีสองคน
มายิงดิ
ไปแล้ววะ
เอาเลยเอาเลยโอ้โห
เอาไม่ชนะ ไม่ชนะหรอ เฮ้ยไม่ชนะเลย
ใช่
อะไรกัน หมากูเกิดที่เดิม
น่าเกลียดว่าตายแล้ว
มันตายยัง
จะตายหาไปแล้ว
ยังน่ะ
ไม่รู้สิเจอละเจอละเจอละ
อยู่ซอกที่ตายอ่ะ
คนเอดักดับดับ
ไอ้ตัวนี้
ตายซะ
เขาเรียกว่า revenge ใช่ปะ
ตายยัง มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
ตายแล้ว ตายแล้วตาย รีบเรารีบเก็บของแล้วมันจะเกิดใหม่
เก็บของครบละ
คือมันเป็นสโคปที่มองเห็นในที่มืดดีเว้ยนะ
อืมใช่
เออหรือว่ารอบนี้กูปรับ field of view สั้นวะก็ไม่สั้นนะก็สูง90มาอีกอะ
ไหน เจอละ
ตรงไหน มันลงไปตรงไหน
ไอ้เหี้ยกูยิงติดโล่อย่างเดียวเลย
ราคา เฮ้ย
อู้โดนยิงกูโดนยิง
เอาดิเอาดิ
เอออย่างน้อยได้ silver วะใช่ silver ไหม bronze
รอน
bronze เออได้บรอน
ไม่เป็นไรหรอกเราอาจจะเราไม่ชินของแต่งปืนเฉยๆเว้ย
ใช่อาจจะแค่ไม่ชิน